ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านเขาดินประชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสาม เป็นโรงเรียนที่สอนในระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านเขาดินประชานุกูล ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลหนองหลวง อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ บริหารงานโดย นายสุภกิจสุขเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาดินประชานุกูล มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น เจ็ด คน ได้แก่ ผู้บริหารจำนวนหนึ่งคน พนักงานราชการครูจำนวนหนึ่งคน ครูอัตราจ้างจำนวนสามคน ครูธุรการจำนวนหนึ่งคน และนักการภารโรงจำนวนหนึ่งคน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านเขาดินประชานุกูล เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบห้า คน ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านเขาดินประชานุกูล มีอาคารเรียนหนึ่งชั้นจำนวนสองอาคาร คือ อาคารเรียนปหนึ่งจ และอาคารเรียนปหนึ่งก มีอาคารอเนกประสงค์จำนวนหนึ่งหลัง โรงอาหารจำนวนหนึ่งหลัง บ้านพักครูจำนวนสองหลัง ห้องน้ำนักเรียนจำนวนสองหลัง สนามเด็กเล่นจำนวนหนึ่งสนาม สนามฟุตบอลจำนวนหนึ่งสนาม และสนามวอลเลย์บอลจำนวนหนึ่งสนาม เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จึงทำให้ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ ทางโรงเรียนบ้านเขาดินประชานุกูล จึงได้จัดเตรียมความพร้อม ดูแลห้องเรียน อาคารเรียน และสถานที่ต่างๆ ภายในบริเวณโรงเรียน ให้มีสภาพสะอาด ปลอดภัย และมีสภาพพร้อมใช้อยู่เสมอ